สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะ พี่น้องคะ มาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ประจำวันที่ สิบแปด นะคะพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งตรงกับวัน วันอังคารสีชมพูค่ะพี่น้องค่ะ เป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆ ที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้ พี่น้องท่านไหนที่ต้องการเช็คดวงส่วนตัวนะจะสิ้นปีอยู่แล้วนะคะ ทัก ไอ ดี ไลน์ค่ะพี่น้องค่ะนะคะ หรือใครต้องการเช่าบูชาธูปนะคะ ใบหวยให้ไข่วัดเจดีย์ขอได้ไหว้รับนะคะสิบเก้าแท่งหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ส่งฟรีนะคะพี่น้องค่ะนะเชิญเลยนะคะ ทัก ไอ ดี ไลน์เช่นเดียวกัน เข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจกันนะ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วย คุณป้าหมอเลี้ยงหลานนะคะ พี่น้องขานะในบางครั้งเนี่ย อาจจะลงคลิปช้าบ้างหรืออย่างไรเนี่ย แล้วก็มีค้างดูดวงพี่น้องนะคะอ่าท่านสองท่านสามท่านมาไม่ต้องกังวลนะคะ คุณป้าหมอทักไปแน่นอนนะคะ พี่น้องขารอหน่อยนะคะ รอหน่อยนะคะ พี่น้องขาเข้าใจกันนิดนึงเนาะเนื่องจากว่าเนี่ยนะคะ ต้องวิ่งดูดวงบ้างนะคะ ต้องทำคลิปบ้างและก็ ต้องเลี้ยงหลานนั่นไงพี่น้องค่ะนะคะ ขออภัยในความที่ไม่สะดวกนะคะ พี่น้องนะเอาอย่างนี้กัน เอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลามาทำนายดวงรายวันกันเลย มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นไม่แน่ใจว่าเดินทางไปไหนนะคะทำกิจทำการ นะไปอย่างเร่งด่วนประมาณนี้ นั่นหมายความว่าอาจจะ เดินทางอย่างไม่มีแปลนนะคะสิ่งที่ต้องเตือนพี่น้องวันอาทิตย์ก็คือเรื่องของอารมณ์ค่ะในวันพรุ่งนี้ยังไงแล้วก็ยังคงมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันอาทิตย์เป็นอย่างดีครูบาอาจารย์เข้าข้างเนาะเดินทางจริงๆด้วยนะคะ บางท่านก็เดินทางไปพักผ่อน บางท่านก็เดินทางไปทำงานด้วยนะคะอืมพักผ่อนด้วยทำงานด้วยประมาณนั้นนะเรื่องของการเงินก็ยังคงมีเม็ดเงินเข้ามายังคงมี เด็กถือเหรียญนั่นหมายความว่ายังมีคนนำแนวทางโดยเฉพาะเด็กนะคะนำแนวทางช่องทางการเงินมาให้กับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะ มาจากเลข ทะเบียนรถนะคันที่เราใช้บ่อยๆ ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข สี่ห้าศูนย์หนึ่ง สี่ห้าศูนย์หนึ่ง ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ ดาบสวมมงกุฎนั่นหมายความว่าปัญหาต่างๆโดนจัดการโดนแก้ไขนะคะ เหนื่อยมามากแล้ว ลุยมามากแล้วนะทุกอย่างลงตัวทุกอย่างเดินหน้าต่อไปได้และแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องนั่นเอง เดอะสตาร์นะคะ สิ่งที่รอคอยหรือสิ่งที่ได้มุ่งมั่นตั้งใจทำก่อนหน้านี้ พี่น้องวันจันทร์ก็จะเห็นผลสำเร็จในทีละเรื่องทีละเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือการเงินก็แล้วแต่ แถมมี The World อีกต่างหาก ความอุดมสมบูรณ์บังเกิดขึ้นกับพี่น้องวันจันทร์แน่นอนชัวร์ๆนะคะ พี่น้องคะ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่คุณสามารถแก้ไขได้ ไม่ว่าคุณจะหนักหนาสากรรจ์แบบไหน คุณก็สามารถผ่านพ้นมันไปได้นะคะ แล้วก็บางท่านนั้นก็อาจที่จะคิดวางแผนที่จะเดินทาง ออกนอกพื้นที่ไปไปทำงานไปไกลๆหรือเป็นห่วงคนที่อยู่ไกลๆประมาณนี้ พี่น้องวันจันทร์นะคะ อ่า ก็ถือว่าไพ่ออกมาโชว์ดี เริ่มตั้งแต่วันอังคารเป็นต้นไปค่ะ เลขนำโชคมาจากไหน เลขที่เฝ้าด้วยความเพียร ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขหนึ่งเจ็ดสองแปด หนึ่งเจ็ดสองแปด ขอให้เฮงค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะ มาดูกันในวันพรุ่งนี้เป็นแบบไหนบ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารนั้นมีความรู้สึกว่าดีดีนะคะ พี่น้องคะนั่นหมายความว่ารู้จักที่จะ ประคับประคองนะคะประคับประคองในทุกเรื่องโชคดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะแล้วอาจจะที่จะเดินทางเดินทางแล้วโชคดีนะคะเดินทางแล้วพบกับความรักเดินทางแล้วพบกับความ คนอุปถัมภ์ค้ำจุนอย่างนี้ได้ด้วยนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้นะคะแต่บางท่านต้องระมัดระวังในเรื่องสุขภาพนะคะเนื่องจากว่าสุขภาพนั้นมีความรู้สึกว่าร่างกายนั้นต้องการการพักผ่อนนะคะอ่อนแออ่อนเพลียควรที่จะพักผ่อนพักร่างเนาะแต่ไม่ว่าคุณจะคิดการอะไรก็แล้วแต่นะลงมือทำจะประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะคะพี่น้องจ๋าโดยไพ่เทพแห่งเวทมนต์หรือพี่น้องวันอังคารบางท่านอาจจะรอนะคะจังหวะที่จะขยับขยายอะไรสักอย่างหนึ่งหลังจากที่เก็บตัวเงียบนะคะเพื่อที่จะเตรียมการเพื่อที่จะรอระยะเวลาหรือรอวันทำการมงคลหรืออย่างไรนะคะอ่าไม่ว่าจะเป็นแบบไหนในวันพรุ่งในวันนี้ก็ถือว่าพี่น้องวันอังคารก็ดีดีนะคะพี่น้องจ๋าเลขนำโชคมาจากไหนเลขที่เกิดจากเซนส์หรือเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข สี่สี่หนึ่งสี่ค่ะ สี่สี่หนึ่งสี่ค่ะขอให้โชคดีค่ะ มันบอกว่าเซ็งเลยเบื่อด้วยนะคะอันนี้ต้องปรับที่ตัวเองเป็นหลักค่ะพี่น้องคะเราจะไปปรับที่คนอื่นย่อมไม่ได้แล้วก็สี่เหรียญประมาณว่ากังวลประมาณว่าเบื่อในเรื่องของการเงินทำงานหนักๆแต่ได้เหมือนเศษเงินประมาณนั้นมีคนยื่นให้เราแค่นี้นะแต่เราทำงานเยอะมากนี่แล้วก็คิดที่จะเปลี่ยนงานคิดที่จะปรับปรุงนะคะหรือขยับขยายในเรื่องของกิจการประมาณนั้นในเรื่องของการเงินก็ขี้เหนียวเงินประหยัดอดออมอย่างสุดๆแต่ในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาละค่ะนะคะมีเงินก้อนเข้ามามีโชคมีลาภเข้ามาและสามารถควบคุมเงินได้แล้วนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวัน เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขสี่สี่เก้าสี่ สี่สี่เก้าสี่ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนพุธกลางคืนนั้นบอกว่าแปดเหรียญนะคะการเงินเยี่ยมเลยพี่น้องวันพุธกลางคืนหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะมีนายทุนมีคนสนับสนุนเรื่องของการเงินเงินทุนนะคะพี่น้องคะยังคงมีเครดิตอยู่นะคะและสามารถเก็บเงินได้ทีละเหรียญทีละเหรียญแต่ว่างานเราก็ยังหนักอยู่กิจการเราก็จะต้องดูแลนะคะด้วยลำพังประมาณนั้นสิ่งที่จะต้องระมัดระวังคือสุขภาพตามมาความหมายว่าเราทำงานหนักแต่ว่าเราไม่ได้ดูแลสุขภาพนั้นจะแย่เอาโดยเฉพาะนะคะในส่วนของช่องท้องลำไส้กระเพาะอาหารนะคะหรือไม่ก็ภูมิแพ้ประมาณนั้นพี่น้องวันพุธกลางคืนระมัดระวังเป็นพิเศษในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขแปดห้าหนึ่งศูนย์สาม แปดห้าหนึ่งศูนย์สามขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดี สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีบอกว่า The Moon นะคะมีความกังวลหมกมุ่นครุ่นคิด คิดหนักในหลายเรื่องนะ คิดในเรื่องของบริวารจิตตกนะคะในเรื่องของการเงินหรือเรื่องอื่นๆนะคะในวันพรุ่งนี้ก็ระมัดระวังนะคะในเรื่องของบริวารทิ้งภาระทิ้งความเดือดร้อนไว้กับพี่น้องวันพฤหัสบดีหน่อยละนะอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่อยู่อาศัยแล้วก็ไม่อยากที่จะย้ายหรือเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานโดยที่เราไม่อยากจะขยับแต่สำหรับไพ่เทมเรนนั้นโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะเป็นไปในทางที่ดีทุกเรื่องนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเครียดอยู่ก้าวดาบนั้นนอนไม่หลับนะคะพักผ่อนไม่เพียงพอเราก็จะไม่สบายเอานะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่ เป็นตัวเลขที่เราคำนวณของเราขึ้นมาเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขหนึ่งแปดห้าสี่เก้า หนึ่งแปดห้าสี่เก้าขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันอืมติดดาบติดกับอึดอัดกดดันตัวเองในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังนะคะอย่าเขาเรียกว่าอย่าเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของผู้อื่นนะคะจะทำให้เราเดือดร้อนได้นะคะอย่าเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของผู้อื่นและทำให้เราเดือดร้อนอึดอัดอย่านะคะเอ่อเขาเรียกว่าและให้หลีกเลี่ยงกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเรานะคะแต่พี่น้องวันศุกร์ยังคงมีเงินเข้านะคะนั่นหมายความว่าเราจะมีเงินก้อนโตมีโชคมีลาภเข้ามาโชคดีในเรื่องทรัพย์สินมรดกมีเงินก้อนโตๆเข้ามือนะคะพี่น้องคะในวันพรุ่งนี้เรื่องของการงานยุ่งมากยุ่งยีรุงตุงนังงานไม่เป็นระบบนะคะแล้วก็อาจจะมีความขัดแย้งกับบริวารในที่ทำงานหน่อยนะคะงานเยอะงานยุ่งมากมายนะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันศุกร์นะคะระมัดระวังเป็นพิเศษอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องสุขภาพด้วยนะคะโดยเฉพาะปวดเนื้อปวดตัวสายตาดวงตาไม่ค่อยโอเคเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเราส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขแปด สี่หนึ่งห้า แปดสี่หนึ่งห้าขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์นั้นบอกว่า ราชินีไม้เท้านะคะเรื่องของการงานโดดเด่นเรื่องของการเงินเยี่ยมมากนะคะมีเงินเข้ามาเจรจาเป็นเงินเป็นทองหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมีโชคมีลาภเข้ามาค้าขายมีกำไรมีออเดอร์รัวๆนะคะมีหุ้นส่วนอ่ะประมาณนั้นมีกัลยาณมิตรที่ดีมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันเสาร์เป็นอย่างดีฉะนั้นพี่น้องวันเสาร์ถือว่าโดดเด่นมากตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์สาธุดวงเปิดค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขสี่สามสามสี่นะย้ำๆสี่สามสามสี่ขอให้เฮงๆป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงสวัสดีค่ะ